สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ การรีวิวชุดโค้ดนะครับ ชุดใหม่ที่ หลายคนได้ เหมือนกับว่าติดตามกันมานะครับ แต่ก็ จริงๆทางเรามีชุดโค้ดหลายชุดโค้ดเนาะแล้วก็ ชุดโค้ดชุดนี้ตอนนี้เหนื่อยนะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยได้พักเลย ก็พยายามเขียนแล้วก็ทำงานส่วนของที่ต้องรับผิดชอบให้เสร็จเร็วเร็วที่สุดนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการว่าจ้างเขียนโค้ดไอมาโครก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ ครั้งนี้ผมจะมารีวิวชุดโค้ดในเรื่องของชุดโค้ด ส่งข้อความหา user หรือกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ การส่งข้อความหรือ ชุดข้อความหรืออะไรก็ตามที่ต้องส่ง เข้าไปหาสมมติว่า เป็นลูกค้าหนึ่งคนสมมติว่าเป็นลูกค้าหนึ่งคน คนนี้แล้วกัน นะครับ อันนี้คือ ชุดข้อความที่ผมทดสอบการส่งนะครับ ควรจะเป็นชุดข้อความที่เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะอันนี้เอาไปก่อน เป็นข้อความแสดงความยินดีเป็นอย่างเช่นวันเกิดวันฉลองต่างๆที่เราเอ่อ คือ ได้เก็บเป็นข้อมูลเป็นฐานข้อมูลเอาไว้หรือข้อความเกี่ยวกับ สินค้ามาใหม่สำหรับคนที่ เขาสนใจสินค้าจริงๆนะครับ มีหลายครั้งที่ เรา ได้ ได้พบว่า เมื่อลูกค้า สั่งสินค้าเข้ามาแล้วสินค้าหน้าร้านเราเนี่ย มีไม่ครบหรือยังไม่เข้ามาถึง และลูกค้าก็มักจะบอกว่าถ้ามาแล้วรบกวนแจ้งด้วยนะคะนะครับอะไรอย่างนี้ ซึ่ง แน่นอนว่าเราก็ต้องตอบว่าได้เลยได้เลยซึ่งเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยเชื่อว่าแม่ค้ามือใหม่หรือพ่อค้ามือใหม่หรือหลายๆคนก็ตาม อาจจะเผลอเลอหรือลืมเก็บที่อยู่ติดต่อ เอาไว้นะครับส่วนใหญ่ที่อยู่ติดต่อเนี่ย ก็จะเป็นอีเมลเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ หรือก็ Facebook นะครับแอดกันไว้แล้วก็เขียนชื่อกันไว้ ชุดโค้ดไอมาโครชุดนี้เนี่ยจะเอามาอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ครับ บางครั้งเราต้องแจ้งลูกค้าหลายรายเกี่ยวกับสินค้า หมวดเดียวกันนี่แหละ นะครับเพื่อให้เขารู้รับรู้ว่าตอนนี้สินค้าที่เขาต้องการหรือโปรโมชั่นที่เขารออยู่เนี่ยได้มาถึงแล้ว โดยการทักไปยัง inbox ข้อความตรงนี้ โดยบอกว่าสินค้ามาถึงแล้วหรือมีโปรโมชั่นพิเศษหรือ อ่า ข้อความแสดงความรับผิดชอบ บางอย่างที่เราทางร้านค้าได้กระทำ ในในแง่ในมุมมองที่ไม่ดีและต้องการรีคืนสินค้าทั้งหมดอะไรเงี้ยซึ่ง เราต้องมีการ ส่งข้อความตรงนี้ไปหาลูกค้าและช่องทางที่ ไอมาโคร สามารถไปแบ่งเบาภาระได้คือช่องทาง Facebook นะครับ การส่งข้อความก็เหมือนเดิมปกติเหมือนที่เราเคยพิมพ์พิมพ์กันนะแล้วก็เราก็กด enter แล้วก็ส่งไป อันนี้คือการส่งข้อความหรือส่งเป็นรูปด้วยก็ได้เป็นตัวอย่างที่ ที่ได้โพสต์ได้เห็นตรงนี้มีข้อความมี ยู อาร์ แอล แล้วก็มีรูปหนึ่งรูป นะครับ ชุดโค้ดส่งข้อความชุดนี้ผู้ที่ใช้บริการจำเป็นจะต้องมี ยู อาร์ แอล ของผู้ ของกลุ่มเป้าหมายอย่างนี้ฮะคือกดเข้าไปที่หน้า Facebook ของเขาแล้วก็คัดลอก ยู อาร์ แอล ตัวนี้เอาไว้ เก็บไว้ในไฟล์ ดอท ซี เอส วี หรือ spy ดอท text ในเครื่องก็ได้ นะครับ ก็ง่ายๆคือเมื่อลูกค้าต้องการให้เราทักทายเข้าไปเมื่อมีสินค้าหรือบริการเสริมที่ที่เหมาะกับเขาอะไรเงี้ย เราคัดลอกขอ ยู อาร์ แอล Facebook เขาไว้ นะครับแล้วก็ แจ้งเข้าไปว่าจะ inbox เข้าไปหากรณีถ้าสินค้าเข้ามา ประมาณนั้น อีกกรณีหนึ่งถ้า สมมติว่า เรา มีชุดโค้ดในเรื่องของ การดึง user ที่มีการไลค์โพสต์หรือ user ที่มีการคอมเมนต์โพสต์ นะครับเอาไว้แล้วเนี่ย ผมยกตัวอย่างเช่น เพจที่ทางผมจัดการให้เขาแล้วกัน นะครับ ถ้าเราดูแล้วโพสต์ไหนก็ตามที่ มียอดไลค์เยอะๆนะครับ อย่างโพสต์ ดี ไอ วาย สมมตินะ เขามียอดไลค์เนี่ย ทุกโพสต์เลย สี่สิบแปด คนอะไรเงี้ย เราก็กดเข้าไปที่ตัวเลขของวัน ตรงนี้แล้วก็ใช้โค้ดในการ ดึง user ที่ทำการไลค์ไลค์ตรงนี้ ออกมานะครับ จะประมาณนี้ แล้วก็กดเลือกอันนี้ผมใช้โค้ดในส่วนของการดึง user นะ สักครู่นะครับ ขออนุญาต จะลองดึง นะครับ นะฮะคือต้องให้โพสต์เนี่ยเขาแสดงอยู่หน้าเดียวอย่างนี้แล้วก็ ใช้โค้ดเนี่ย ดึง user ที่ทำการกดไลค์ออกมานะครับ เสร็จแล้วตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน ในส่วนของ ไฟล์ Data Source ที่เป็น get ไอ ดี user like post นะครับ นะฮะ อย่างนี้ฮะ อันนี้ผมได้ทำการเก็บไปแล้วส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง ก็จะมีส่วนของ ยู อาร์ แอล ที่เป็น user ของคนคนนั้นนะครับ มี ไอ ดี number ของกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มี ไอ ดี number ที่ประกอบไปด้วยในส่วน add Facebook เอาไว้ด้วย นะครับสำหรับคนที่ทำงานด้านจุดไหนจุดไหนเห็นแค่นี้คงจะรู้ว่าเอาไปทำต่อยอดอะไรกันได้บ้าง ผมคงไม่บรรยายไปมากกว่านี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับส่วน user ในส่วนของคอมเมนต์ก็เหมือนกันนะ ถ้ามีโพสต์ไหนที่มีคอมเมนต์เยอะๆแล้วเราคิดว่าน่าจะดึงกลุ่มกลุ่มนี้ออกมาเป็นกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยเพื่อเอาไว้ส่งข้อความแสดงความยินดีแสดง ส่งข้อความเป็นโปรโมชั่นไปให้เขานานๆส่งทีนะผมบอกไว้ก่อนนานๆส่งที แล้วก็ หรือแยกกลุ่มไปซะว่ากลุ่มนี้วันเกิดวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่คือใกล้เคียง ก็แสดงความยินดีเรื่องวันเกิดเปิ้นเปิ้นเป็นเหมือนเป็นการใส่ใจให้ลูกค้าเห็นว่าเซอร์ไพรส์ว่าร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่ใส่ใจให้ตัวเขาแล้วก็ ส่งข้อความ แสดงความยินดีในวันคล้ายวันเกิดซึ่งมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนซึ่งแล้วลูกค้าเนี่ย น่าจะประทับใจในเรื่องนี้หรือ ในแง่ของ การส่ง ของแถมพิเศษหรือการจับฉลากอะไรเงี้ยให้ให้กลุ่มผู้โชคดีนะฮะที่มีปริมาณมากๆเนี่ยเราก็ใช้ ในส่วนของชุดโค้ด โค้ดข้อความไปส่งเมสเสจ ไปให้เขาก็ได้อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าไอชุดโค้ดในส่วนของการส่งข้อความเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ไอมาโคร send message นะ ไอมาโคร send message เมื่อคุณติดตั้งชุดโค้ดแล้วคุณจะเห็นโฟลเดอร์ชื่อว่า ไอมาโคร send message นะครับ จะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้ สังเกตที่ arrow ด้านซ้ายคลิกออกมานะครับ หลังจากนั้นนะ ให้เราจะเห็นเพราะว่ามีโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์และไฟล์ .img สองไฟล์ หน้าที่ก็ตามชื่อไฟล์เลยครับหน้าที่ก็ตามชื่อไฟล์เลยนะ อันแรก อันแรกเลยเนี่ยกรอกข้อความใหม่ ก็ตามนี้เลยครับ คือเราจะส่ง message ใช่ไหม เราก็ต้องกรอกข้อความก่อนนะครับ แล้วก็กด play ขอย่อนิดนึงนะครับ เสร็จปุ๊บ ตัว ไอมาโคร จะขึ้นหน้าใหม่ แล้วก็ขึ้น pop up แสดงสถานะ แล้วก็บอกว่ากรุณากรอกข้อความและรูปภาพที่ต้องการส่งหากลุ่มเป้าหมาย ไม่ควรใช้ข้อความที่ยาวเกินไปเน้นสั้นๆกระชับ แล้วลิงก์กลับไปยังหน้าขายของ กรณีถ้าไม่มีรูประบบจะส่งเฉพาะข้อความเท่านั้น หลังจากนั้นให้กดปุ่มจัดเก็บข้อความ กดโอเคไปครับ นี่คือหน้ากรอกข้อความ ก็จะมีส่วนของช่องกรอกข้อความ คุณจะใส่ลิงก์อะไรไปก็ได้ ข้อความอะไรแต่ว่าเน้นสั้นๆอย่ายาว เพราะว่าคนก็ไม่ชอบอ่านหรอกครับ อ่านเยอะก็ไม่ปวดหัวนะครับ ก็ใส่คำเชิญชวนสั้นๆ แล้วก็ลิงก์หรือจะเป็นที่อยู่ติดต่อก็ได้แล้วแต่ แต่จริงๆก็ไม่ต้องใส่ที่อยู่ติดต่อแล้วครับ เพราะว่ายังไงคุณส่งข้อความไปเนี่ยเขาติดต่อคุณมาอยู่แล้ว ถ้าเขาสนใจนะ รูปภาพนะครับ พอเบ้ารูปปุ๊บมันจะมีรูปแสดงตัวอย่างขึ้นมา รูปผมให้ส่งได้แค่รูปเดียวนะนะครับ เพราะมันจะเป็นการรบกวนเขา แล้วก็พอคุณทำเสร็จแล้วเช็คเช็คสถานะเช็คข้อความเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณกดจัดเก็บชุดข้อความกลุ่มนี้ เสร็จแล้วชุดโค้ด ไอมาโคร ก็จะดึงข้อความพวกนี้ไปจัดเก็บไว้ในไฟล์ ซี เอส วี เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยชุดโค้ด ไอมาโคร ก็หยุดทำงาน หลังจากนั้นให้คุณไปกดที่เริ่มส่งข้อความ เริ่มส่งข้อความนะครับ ตัวเริ่มส่งข้อความเนี่ยก่อนที่คุณจะส่งข้อความนะ แน่นอนว่าตอนนี้คุณต้องมีในส่วนของอ่าลิงก์โปรไฟล์ของ User ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณแล้ว อันดับหนึ่งนะ หรือลิงก์อ่าโค้ดที่ทำการดึงดึงลิงก์ ยู อาร์ แอล อ่าของกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นโค้ดคนโพสต์ไลค์หรือโพสต์คอมเมนต์ก็ตามเนี่ยเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของไฟล์พวกนี้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้คุณกด Ctrl ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ A คลิกขวา Copy นะครับ Copy แล้วก็นะครับ ให้กลับไปที่ในส่วนของไฟล์ Data Source ที่เป็นโฟลเดอร์ ไอมาโคร คุณนะ ในเครื่องคุณ มองหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า message to user target ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ มองหาไฟล์ที่ชื่อ data customer data customer นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป คุณให้คุณวางชุด ยู อาร์ แอล ต่างๆเอาไว้ในนี้เลย แล้วกด save เพียงเท่านี้เองครับ เท่านี้เอง ตอนนี้ผมจะ sample สำหรับ ยู อาร์ แอล นี้ให้ดูนะครับ แล้วผมก็จะกด นะครับ ในชุดโฟลเดอร์เหล่านี้ ที่คุณต้องยุ่งด้วยมีแค่ไฟล์ data customer แล้วก็ในส่วนของ data cannot send message ไฟล์นี้บางเครื่องบางครั้งที่คุณติดต่อติดตั้งใหม่ๆเนี่ยคุณจะยังไม่เห็นไฟล์นี้ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ที่เอาไว้เก็บ เหมือนกับว่า ใน Facebook เนี่ย บาง user บางคนเขาปิดกั้นไม่ให้คุณส่งข้อความหาเขา ดังนั้นตัว ไอมาโคร จะไม่สามารถมองเห็นปุ่มข้อความหรือ message เวลาคุณคลิกที่จะส่งข้อความ นั่นเอง เมื่อ ไอมาโคร เขาไม่สามารถส่งข้อความได้ เขาจะเก็บ ยู อาร์ แอล ที่เขาไม่สามารถส่งข้อความเอาไว้ในนี้ ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้ามาดู report ได้ว่า ยู อาร์ แอล ไหน report ไหนที่ไม่สามารถส่งข้อความได้บ้าง คุณก็เอา ยู อาร์ แอล นี้ไปลบ ไฟล์ data source ของคุณ ไฟล์ที่อยู่ในตัวนี้ที่คุณคัดลอก ยู อาร์ แอล มาไว้เนี่ยลบทิ้งไปซะ เพราะว่ามันก็เอาไว้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ในไฟล์นี้จะผมจะไม่ได้แบ่งแยกให้นะครับ ในส่วนของไฟล์ข้อมูล customer เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าคุณมีกลุ่มเป้าหมายของคุณเช่น คนที่เกิดเดือนมกรา คนที่เกิดเดือนกุมภา หรือ customer รวมๆเลยคุณต้องการส่ง message ไปหาเขาว่ามีชุด สินค้าอัปเดตแล้ว อะไรเงี้ย ให้คุณแยกไฟล์ตัวนี้เซฟเป็นชื่อของคุณต่างหาก ชื่อของคุณต่างหากสมมติว่า ผมใช้ชื่อว่า เกิดเดือน มกราคม อย่างนี้ผมก็ค่อยๆใช้มาโครเนี่ยกรองกรอง user ที่มีวันเกิดที่เป็นเดือนมกราเนี่ยมาไว้ในไฟล์นี้ เสร็จปุ๊บพอถึงเวลาผมก็ไป rename ไฟล์นี้ นะครับ rename ไฟล์นี้ให้เป็นชื่อไฟล์ data customer เหมือนเหมือนอย่างนี้ แล้วผมก็ส่งข้อความแสดงความยินดีเกี่ยวกับวันเกิดวันคล้ายวันเกิดอะไรให้เขา เป็นต้นเพื่อเป็นเป็นเหมือนเป็น เซอร์ไพรส์นิดหน่อยให้เขานั่นเอง แล้วก็แสดงโปรโมชั่นให้เขาว่าเออถ้าในเดือนเกิดของคุณนี้ถ้าคุณสั่งซื้อสินค้ากับร้านเรา คุณก็จะได้ส่วนลดอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปมันเป็นเทคนิคของคุณนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะให้แยกแยกฐานข้อมูลเก็บเป็นหมวดหมวดเอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยนำมาใช้ทีละถั่วทีละหมวดทีละหมวดทีละหมวดในการ rename ไฟล์เอา อันนี้เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆเนาะที่ผมแทรกเข้าไป หลังจากที่คุณได้โปรไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณไปที่เบราว์เซอร์ plugin ไอมาโคร แล้วก็สั่งให้เริ่มส่งข้อความแบบ ไอ เอ็ม ทำงานเลยครับ แล้วก็ปุ๊บ ผมขอย่อนะ นะครับ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนเขาก็จะทำการส่ง ข้อความหา สักครู่นะระบบกำลังประมวลผล สถานะการทำงานจะอยู่ที่กล่องเขียวๆนี่นะครับ อย่างตอนนี้เขากำลังส่งข้อความ หา เดี๋ยวสักครู่นะครับขอลืมแจ้งไปครับ การส่งข้อความเนี่ยคุณต้องใช้ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี Facebook ปกตินะครับไม่ใช่ ไอ ดี ที่เป็น สิทธิ์ของแฟนเพจส่ง นะครับอย่างตอนนี้ผมจะขอจะใช้เป็น ไอ ดี ของรัชดาพร นะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ สั่งเริ่มใหม่ตึ๊บ อ่า ปล่อยเขาทำงานไป ตอนนี้เขากำลังส่งข้อความถึง Asia Street Fashion นะ ตัวโค้ดได้ทำรองรับในเรื่องของการส่งข้อความที่ไม่ไม่ให้ส่งซ้ำคืออย่างนี้ฮะบางคนใช้โค้ดเกี่ยวกับการดึงไลค์เอ่อดึง ไอ ดี หรือดึง ยู อาร์ แอล กลุ่มเป้าหมายมาไว้เนี่ย คุณไม่มีทางรู้หรอกบางทีโพสต์นั้นมีมีไอ คนยอดไลค์เนี่ยสามพันสี่พันหรือเป็นหมื่นก็มี คุณจะไม่สามารถกรองได้เองแน่นอนว่า ข้อความที่คุณจะส่งไปเป็นข้อความที่คุณจะส่งซ้ำหรือเปล่า ดังนั้นโค้ดตรงนี้จะทำการไล่ให้ว่า ข้อความที่ส่งไปเนี่ยจะส่งไปเนี่ย มี จะมีเขาเรียกอะไรการส่งส่งซ้ำหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีการส่งซ้ำ นะครับเขาจะ ข้าม ข้ามไป ข้ามในส่วนของการส่งชุดข้อความซ้ำออกไป ไปส่ง ไอ ดี ถัดไปหรือส่งลิงก์ถัดไป ดังนั้น ก็ สบายใจได้ส่วนหนึ่งคือข้อความจะไม่ส่งซ้ำแน่นอนนะ ส่วนที่สองข้อความส่งถึงไหนแล้วเนี่ยถ้าคุณปิดไปแล้วเขากลับมารันใหม่เขาก็จะต่อจากตรงนั้นเลยจะไม่ไปย้อนนับหนึ่งใหม่ อันนี้ คือจุดเด่นของเขาอีกส่วนหนึ่งอย่างตรงนี้กรณีก็คือส่งไม่ได้ ระบบจะพยายามแล้วก็จะบอกแจ้งสถานะเองว่า ไอ ดี ไม่สามารถส่งได้แล้วเขาก็จะเก็บ ไอ ดี ตรงนี้ ยู อาร์ แอล เนี่ยเอาไว้ว่า ไอ ดี เลขนี้นะ จะไม่สามารถส่งข้อความได้เขาจะแจ้งให้ให้ทราบในใน report ในส่วนของไฟล์ Data Source ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ กรณีถ้าคุณกรอกข้อความ ที่อยู่ในส่วนของการพิมพ์ข้อความใหม่แล้วคุณไม่ได้โพสต์รูป ระบบจะยึดเฉพาะข้อความ แล้วนำไปโพสต์ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อความอย่างเดียวหรือข้อความบวกรูปด้วยระบบก็สามารถส่งได้ ยกเว้นคุณจะส่งรูปอย่างเดียวไม่มีข้อความอันนี้ระบบไม่สามารถทำได้ ถึงทำได้เนี่ยเขาจะพิมพ์เหมือนช่องว่างไว้ที่ข้อความแล้วก็ส่งแนบรูปไปด้วย ประมาณนั้นประมาณนั้น นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังดีนะนี่เขาก็กำลังส่งข้อหาอะไรเขาชื่อ Summon D Gamer นะฮะ อันนี้คือรูปแบบการทำงานคือถ้าเขาส่งไม่ได้เขาจะข้ามไป แล้วก็เก็บตัวรายชื่อคนที่ส่งไม่ได้นะเก็บเอาไว้เพื่อให้คุณเห็นว่าอ๋อ report มาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ คุณสามารถที่จะ ตรวจสอบได้แล้วก็เข้าไปลบได้ว่าเออดีนี้ส่งไม่ได้นะก็ลบ ไล่ลบเอา อันนี้ผมไม่ได้เขียน tool ให้นะถ้าใครต้องการให้ ถ้าคุณต้องการให้เขียน tool เพิ่มก็ทักทายเข้ามา แค่นี้ฮะมีข้อความกับรูปแล้วก็ปิดกล่องข้อความแล้วก็แค่นี้ฮะแล้วเขาก็อัปเดต ข้อมูลแล้วก็ไปยัง user คนต่อไป นะฮะแน่นอนว่าคนที่เราเขาส่งเราส่งข้อความไปหาเขาเนี่ย user คนนั้นๆเมื่อเห็นมัน inbox เข้ามาเนี่ยเขาก็มีโอกาส ที่สูงมากที่จะเปิดดูแล้วก็ใครส่งข้อความมานะครับถ้าเป็นในส่วนของร้านค้าที่เขาคุ้นเคยหรือ เขาเคย ดูร้านค้านี้อยู่แล้วเขาจะมั่นใจว่าอ๋อ มีสินค้ามาใหม่นะมีโปรโมชั่นมาใหม่นะหรือแสดงความยินดีเขาก็จะรู้สึกว่าเออเราใส่ใจให้เขาหรือมีการ ส่งข้อความ แสดงความรับผิดชอบบางอย่างออกไปทำให้เขารู้สึกว่า สบายใจอุ่นใจสิ่งที่เราให้บริการเขานั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับถ้า ท่านที่เคยติดตั้ง Facebook ผมไปแล้วชุดโค้ดผมไปแล้วเนี่ย การติดตั้งก็ลักษณะคล้ายกันเลยฮะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ผมจะแยกโฟลเดอร์ไว้เป็นสองหมวดหมู่หลักๆคือหนึ่งโฟลเดอร์ Data Source แล้วก็โฟลเดอร์ Macro มา เมื่อคุณแตก zip ไฟล์มาแล้วคุณจะเจอสองโฟลเดอร์หลักๆสองโฟลเดอร์นี้ สำหรับท่านที่เคยเคยใช้โค้ดครั้งแรกนะครับ สำหรับท่านที่ใช้โค้ดครั้งแรกเอาผมขอปิดนี้ไปก่อนนะถือว่าส่งได้นะครับ เขาไล่ส่งไปเรื่อยๆแหละ เมื่อคุณได้โค้ดไปแล้วนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันสักสักสักโฟลเดอร์นึง นะครับเอา get ไลน์แล้วกัน อย่างเงี้ยคุณจะเจอโฟลเดอร์ลักษณะหน้าตาใครอย่างเงี้ย โฟลเดอร์แรก Data Source ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับไม่ว่าคุณจะเจอไฟล์ไหนก็ตามเนี่ยองค์ประกอบของไฟล์ก็จะมีโฟลเดอร์แล้วก็ชื่อไฟล์ name pc นะครับซึ่งเป็น .csv ให้คุณทำการแก้ไข name pc ก่อนตอนที่คุณติดตั้งครั้งแรกนะคุณใช้โค้ด บริการทางเราครั้งแรกเนี่ย คลิกขวาไป Open with Notepad แนะนำให้ติดตั้ง Notepad ไว้ดีกว่า เปิดขึ้นมานะครับ คุณก็จะเจอ ออกไปแล้ว เจออย่างนี้ฮะ ชุดอย่างเงี้ยมีอัญประกาศคู่คอมอยู่นะ มีอัญประกาศคู่คอมอยู่ ให้คุณคัดลอกไปที่เบราว์เซอร์ครับ ไปที่ plugin ไอมาโคร ไปที่แท็บ Manage ไปที่ Setting ถ้าตามไม่ทันนะกด Stop ไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆไปทีละ step step นะ ไปที่ path คุณจะเจอเหมือนตำแหน่งที่อยู่ path ในเครื่องไอมาโครที่อยู่ในเครื่องคุณ ให้คุณคัดลอกนะตรงไหนก็ได้ ช่องไหนก็ได้ คลิกค้างไว้ แล้วลากยาวเลยครับ ไปจนถึง imacro ที่ลงท้ายด้วย s เอาช่องสองดีกว่าฮะ ลากไปเลยฮะ จนถึง imacro ที่เป็นลงท้ายด้วย s นะ ไม่เอา backslash นะ ให้คุณ copy เลยครับ กด cancel ไป ไปที่ Notepad หรือ Notepad ที่คุณเปิดไว้นั่นแหละ แล้วก็ ลากภายในอัญประกาศคู่นะ ลบไปเลย จะเหลืออัญประกาศคู่อย่างนี้ แล้วคุณก็ Ctrl V หรือคลิกขวา paste ลงไปเลย แล้วกดบันทึก เท่านี้ฮะ แล้วกดบันทึก หลังจากนั้นอันนี้ผมขอ undo นะ หลังจากนั้นปิดไฟล์ครับ ปิดไฟล์ลงไปซะ ไปที่โฟลเดอร์ที่คุณเปิดค้างไว้เมื่อสักครู่โฟลเดอร์นี้ ลากคลุมหมดเลยครับ ไม่ต้องสนใจชื่อโฟลเดอร์นะ ไม่ต้องสนใจชื่อโฟลเดอร์ ชื่อโฟลเดอร์จะเป็นชื่อ อ่า เนี่ย message to user target อันนี้ผมแค่สมมุติเฉยๆว่าโครงสร้างลักษณะหลักๆเป็นอย่างนี้ ให้คุณคุมทั้งหมดเลย แล้วก็ คลิกขวา copy นะครับ copy หลังนั้นให้คุณเข้าไปที่โฟลเดอร์ data source ภายที่อยู่ในเครื่องคุณ นะครับ ที่อยู่ในเครื่องคุณ ถ้าไม่รู้ก็ ไปที่ manage เมื่อกี้ setting ไปที่ path โฟลเดอร์ data source คือโฟลเดอร์นี้ครับ เข้าไปยังโฟลเดอร์ตามตำแหน่งนี้เลย นะ ตามตำแหน่งนี้เลย นะครับ ตามตำแหน่งนี้เลย คัดลอกไปเลยก็ได้ คลิกขวา copy นะครับ ไปเปิดโฟลเดอร์ใดก็ได้ โฟลเดอร์หนึ่ง แบบเอาแบบโล่งๆเลยนะครับ โฟลเดอร์ไหนก็ได้ ไปที่แท็บ address bar คลิก คลิกหนึ่งครั้งนะ ลบของเดิมทิ้งซะ แล้วคุณก็ คลิกขวา paste ลงไป ตกลง คุณก็จะเห็นโฟลเดอร์เป้าหมายเปิดขึ้นมาแล้ว คุณก็ทำการคัดลอกชุดโค้ดที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นอยู่ในโฟลเดอร์ Data Source เนี่ยคัดลอกมาวางไว้ในโฟลเดอร์นี้ นะครับลำดับที่สองให้คุณย้อนกลับไปหนึ่ง step จะเห็นโฟลเดอร์ macro ดับเบิลคลิกเข้าไป ย้ำดับเบิลคลิกเข้าไปหลายคนไม่ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปคุณจะเจอโฟลเดอร์ get อะไรก็ได้ไม่รู้โฟลเดอร์ที่เป็น ชื่อชื่องานนั่นแหละ นะครับ ไม่ต้องสนใจเป็นโฟลเดอร์เป็นชื่องาน ก๊อปไปทั้งโฟลเดอร์เลยครับคลิกขวาที่โฟลเดอร์นั้นแล้วก็ copy แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ imacro ที่อยู่ภายในเครื่องคุณ ถ้าไม่รู้เมื่อสักครู่นี้คุณเข้าไปที่โฟลเดอร์ data source ใช่ไหมครับ ให้คุณย้อนกลับไปหนึ่ง step คุณจะเจอโฟลเดอร์ macro ดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกขวา paste ลงไปเลย คลิกขวาที่ตำแหน่งว่างๆนะ แล้วก็ paste ลงไปเลย จบแล้วแค่นี้นะฮะ หลังจากนั้นกลับไปที่ browser plugin ไอมาโคร ไปที่แท็บ manage ไปที่ปุ่ม refresh macro list กด refresh macro list หนึ่งครั้ง คุณก็จะเจอโฟลเดอร์ ไอมาโคร send message ปรากฏอยู่ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดฟังอุตส่าห์ฟังและติดตามกันมาครับ อยากให้จ้างเขียนโค้ดตัวไหนก็ทักทายกันมากันมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ